เธียร์รี่ อองรีออกปากชัด ถูกใจสุดๆกับการที่ไมล์ ลูอิส สเกลลี่เยาะเย้ยเออร์ลิง ฮาแลนด์ตอนฉลองประตู หลังจากที่ฮาแลนด์เคยมีประเด็นกับทั้งอาร์เซนอลและแข้งดาวรุ่งรายนี้มาก่อน ตำนานดาวยิงของไอ้ปืนใหญ่ยอมรับตรงๆว่าประทับใจสุดๆกับท่าฉลองของลูอิส สเกลลี่ หลังเจ้าตัวทำประตูให้อาร์เซนอลหนีห่างเป็น 3-1 ก่อนจบเกมด้วยชัยชนะสุดโหด 5-1 ซึ่งเจ้าหนูวัย 18 ปีดันเลือกฉลองด้วยท่านั่งสมาธิแบบเดียวกับที่ฮาแลนด์ชอบใช้บ่อยๆ จริงๆ แล้วฮาแลนด์มีประเด็นกับฝั่งอาร์เซนอลมาก่อนตั้งแต่เกมแรกที่ทั้งสองทีมเจอกันในซีซั่นนี้ เจ้าตัวเคยพูดจาเยาะเย้ยใส่มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของปืนใหญ่แถมยังเคยขวัดใส่ลูอิส สเกลลี่ด้วยคำว่า มึงเป็นใครวะ จนกลายเป็นที่พูดถึง อองรีออกมาพูดหลังจบเกมว่า ตอนนี้ผมรักเขามากๆเลย เขาคือนักเตะของเราแน่นอนว่าผมชอบที่เขาทำประตูได้อยู่แล้ว แต่ถ้าฉลองของเขานี่สิผมชอบมากกว่าอีก นอกจากนี้อองรียังแสดงความเห็นว่าทั้งฮาแลนด์และแมนซิตี้เล่นได้อย่างน่าผิดหวังสุดๆในเกมนี้ ถ้าเป็นผมนะผมคงทนไม่ได้แน่ที่ได้บอลน้อยขนาดนั้น ผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ ถ้าเป็นผมนะผมจะถอยลงมาต่ำหน่อยขอสัมผัสบอลบ้าง ขอแค่ได้จ่ายบอลกลับหลังก็ยังดี ขอได้มีส่วนร่วมกับเกมหน่อย แน่นอนว่าคุณมีสุดยอดดาวยิงอยู่ในทีม แต่ถ้าจะให้เขาเล่นได้เต็มประสิทธิภาพทีมก็ต้องครองบอลให้ได้ก่อน ถ้าคุณจะตั้งประเด็นว่าคิลิยัน เอ็มบัปเป้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเก็บบอลกับตัวไม่ดีตอนเล่นให้เรอัลมาดริด งั้นคุณก็สามารถตั้งคำถามเดียวกันกับฮาแลนด์ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของฮาแลนด์คนเดียวหรอก มันคือปัญหาทั้งทีม ฟอร์มของพวกเขาตกลงกันหมด เรารู้ดีว่าฮาแลนด์จะเจองานยากมากถ้าทีมของเขาครองบอลไม่ได้ เขาเป็นกองหน้าที่ทรงพลังแต่ไม่ใช่พวกที่ดึงจังหวะเองได้ดีหรือหาช่องว่างได้ตลอดเวลา ถ้าแมนซิตี้ครองเกมได้ฮาแลนด์จะอันตรายสุดๆ แต่ถ้าไม่ได้หลักก็มันก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ